สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้มาเมืองลูกสาวสิมา เอาไข่ซุปสีหน้าเทศกาลกินไข่เขาเนาะพี่น้อง เทศกาลกินไข่ ประเทศออสเตรียว่าประเทศเวียนนาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกำลังสิวาด ไข่พี่น้อง เพิ่นย้อมสีไข่แล้วพี่น้อง ย้อมสีไข่นะเทศกาลเขาจะกินไข่ ย้อมสีไข่ เพิ่นกำลังสิใส่ ฝีมือเฮ็ดหยังพี่น้อง อันน่าหวัดดีค่ะเลยลูก เพิ่นกำลังสิวาดสี เฮ็ดสีนั่นสีนี่แหละพี่น้อง ไข่เพิ่นเฮ็ดกับพ่อเพิ่นมื้อเช้านี่พี่น้อง มันแห้งแล้วกัน เอาว่าเอามาตากแห้งมันแห้งแล้วมันก็ไปย้อมไอ้น้ำมันนี่พี่น้องไปลงน้ำมันให้มันมันๆเนาะค่ะเนาะ
Hast du gesehen?
ฮะ
Blitz.
ฟังเสียงนกยามมื้อเช้ายามมื้อแลงพี่น้องยามมื้อแลงเด้อค่ะพี่น้องนี่6 โมงแลงพี่น้อง6 โมงแลงฟังเสียงนกมันจะเข้ามานอน ในกอไผ่พี่น้อง6 โมงแลงแล้วมันก็เข้ามานอนยามมื้อเช้าก็บินออกเนาะพี่น้องเนาะ คือคนล่ะ ยามมื้อเช้าก็ออกแปรงฟัน ล้างหน้าอาบน้ำก็ไปเฮ็ดงาน ออกจากบ้าน7 โมงเช้าไปเฮ็ดงาน8 โมงโรงงานเนาะพี่น้อง ยามมื้อแลงมา6 โมงแลงก็เข้าบ้านนี่มันพี่น้อง6 โมงแลงกะว่าก็โมงแลงเอาเสียงดังสิล่ะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นกันเขามานอนนะพี่น้อง อยู่ข้างบ้านนะพี่น้อง ฟ้าฮ้องพร้อมมันเอ้า สงสัยมื้อแลงฝนสิตก คนได้แล้วพี่น้อง ลูกสาวได้แล้วหน่วยหนึ่ง อันนี้ของแม่น้อยเฮ็ดเด้อพี่น้อง แม่น้อยเฮ็ดบ่เป็น อันนี้ของลูกสาวเฮ็ด เทศกาลกินไข่นะคะ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องอยู่หลังบ้านจ้ะพี่น้อง เสียงนกฮ้อง เอิ้นกันเขามานอน ดอกกุหลาบก็กำลังสิป่งพี่น้อง ก็สิกำลังสิป่งยอดออกตะเปาะแตะแปะพี่น้องเอ้ย อยู่หลังบ้านจ้ะพี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นนั่น สวนหลังบ้านเนาะค่ะเนาะฝนมันบ่ตกอาทิตย์หนึงมันก็ขี้ดินแห้งเนาะพี่น้องแม่น้อยก็ก้นขี้ดินไว้หลังบ้าน สวนหลังบ้านแม่น้อย พุ่น ไฮ่ หลังบ้านนี่ก็เป็นไฮ่เนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าปลูกข้าวบาเล่ว่าปีนี้พี่น้อง ไปเฮ็ดหยังมานี่ มันเมื่อสันบ่ลูก ฮะ
Spürst du es nicht?
เดี๋ยว ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว คันห่มเข้ามาเอา คนดันกับคันห่มขึ้นมาพี่น้อง ได้จักหน่วยแล้วลูกได้หน่วยเดียวติ วาดแล้วก็ไปลงน้ำมันพี่น้อง ฟังเสียงนกฮ้องยามแลงเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นยาวๆ เห็นยาวๆอยู่ ฟังเสียงระฆังเอาดังพร้อม ระฆังดังป้องแป้งป้องแป้งอยู่ ยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้มันก็สิเข้าหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ มันตอนนี้มันก็เดือนนั้นเมษาเนาะค่ะเนาะ วันที่ 1 เมษา สิเข้าหน้าร้อนแล้วพี่น้อง 6 โมงแลงก็ยังบ่ทันได้ค่ำเนาะค่ะเนาะ 6 โมงแลง ได้จักหน่วยแล้วลูก วาดรูปอีหยังนั่น หึ วาดตุหมา
Weiß ich nicht.
อ๋อ เพิ่นได้สองหน่วยแล้วพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องจ้า เอาบ๊ายบายนะลูกละ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายเร็ว
Tschüss.
ชูบ๊ายบาย